สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 22 พฤศจิกายน ปี 2563 วันนี้พาเพื่อนๆมาชมต้นหน่อไม้น้ำนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดที่เหลือจากการจัดส่งให้กับเพื่อนๆ ผมเลยนำมาลงปลูกเอาไว้ในอ่างนะครับ เป็นอ่างเปรที่เอาไว้ผสมปูนนะครับ ผสมปูนในงานก่อสร้าง ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ ทางผมเองจะใส่ดินไว้ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งของกระบะนี้ ด้วยเหตุผลคือเมื่อเวลาต้นหน่อไม้น้ำเขาโตนะครับ เราค่อยๆเพิ่มระดับน้ำเพราะว่าถ้าเวลาเขาออกหน่อแล้ว เราไม่สามารถเพิ่มระดับน้ำหรือขังน้ำได้เนี่ยหน่อเขามันจะโดนแสงแดดตลอด จะทำให้หน่อออกสีเขียวแล้วก็มันจะแข็งนะครับ มันจะไม่อวบน้ำทีนี้จะมีเพื่อนๆถามกันมากนะครับ เวลานำไปปลูก โดยเฉพาะตอนที่เขายังไม่แทงหน่ออ่อนออกมานะครับ คือจะเป็นลักษณะแบบนี้ มีบางท่านจะถ่ายรูปมาว่าพี่ทำไมมันเหี่ยวหรือมันแห้งตาย นี่คือเหตุผลที่ผมเคยอธิบายเพื่อนๆไปว่า ต้นพันธุ์หน่อไม้น้ำนะครับ ไม่ว่าจะต้นเล็กต้นใหญ่หรือความสูงขนาดไหน คือบางท่านไม่เคยปลูกนะครับ ผมเข้าใจ ก็เลยแบบจะถามเรื่องความสูงของต้นหน่อไม้น้ำซึ่งมันแทบจะไม่ค่อยมีผลกับการปลูกนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วกาบใบนะครับกาบใบจุดนี้คือต้นเดิมต้นแม่เดิมเขาอะนะครับ มันจะเหี่ยวแห้ง นี่ขนาดจุดนี้ผมวางในพื้นที่ค่อนข้างร่มนะครับ แต่ตอนที่ผมปลูกลงแปลงนามันก็จะเหี่ยวแบบนี้นะครับ แล้วมันจะแตกหน่ออ่อนขึ้นมานะครับ จะแตกขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นระยะแรกเนี่ย ถ้าเห็นต้นแม่เดิมเหี่ยวแห้งไม่ต้องตกใจนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ คืออย่าเพิ่งใส่ระดับน้ำคืออย่าเพิ่งขังน้ำลงไปในแปลงปลูกหรือภาชนะที่เราปลูกมากเกินไปนะครับ เพราะว่าก่อนที่ระบบรากเขาจะเดินเนี่ยหน่ออ่อนยังไม่เกิดนะครับ เมื่อระดับน้ำสูงเกินนะครับ รากยังไม่เดิน หน่ออ่อนพวกนี้เขาก็จะเน่าตายก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้จะสำคัญมาก เมื่อลงปลูกแนะนำให้ดินเปียกแฉะๆประมาณนี้ก็พอนะครับ เมื่อเขาเริ่มแทงขึ้นมานะครับ แทงขึ้นมาใหม่แบบนี้ เราค่อยๆเพิ่มระดับน้ำขังขึ้นมาได้นะครับเหมือนต้นนี้ ส่วนต้นที่ทางสวนส่งไปมันก็จะมีหลายรูปแบบนะครับ คือหลายขนาด ปกติแล้วถ้าเราไม่ลอกกาบใบนะครับ กรณีที่เนี่ยถ้าเราลอกออกมาปุ๊บ เขาก็จะเป็นข้อลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น บางต้นทางสวนจะลอกกาบตัวนี้ออกนะครับ เพื่อให้มีข้อให้เพื่อนๆได้เห็นว่า มันยังมีตาหน่ออยู่นะครับ คือยังมีส่วนที่จะแตกออกมาเป็นต้นนะต้นนี้ผมจะปลูกเอียงเพื่อให้เพื่อนๆเห็นว่า ถ้าเราวางนอนนะครับ บริเวณข้อของเขาเนี่ยมัน สามารถแตกออกมาเป็นต้นได้อีกจำนวนมากกับการปลูก ลงไปตรงเลย ถ้าปลูกตรงก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ขึ้นเหมือนกัน เนี่ยบริเวณข้อแบบนี้สามารถแตกยอดใหม่ขึ้นมาได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกต เพราะฉะนั้นนะครับระยะแรกสำคัญที่สุดของการปลูกหน่อไม้น้ำ ช่วงนี้ในพื้นที่ทางภาคเหนือภาคอีสานมันจะเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ ต้นไม้หรือการเจริญเติบโตของพืชจะช้านิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่นำไปปลูกก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ว่าเขาจะตาย แต่ปัจจัยสำคัญคือ อย่าใส่น้ำเยอะเกินไปนะครับ ถ้าใส่น้ำเยอะ พูดง่ายๆ ถ้าเหมือนต้นนี้นะครับ ผมยกตัวอย่าง ถ้าเพื่อนๆใส่น้ำประมาณนี้ ตายแน่นอนนะครับ ตอนที่สวนนำมาจากภาคใต้นะครับนำมาปลูกแล้วลงแปลงนา ขังน้ำไว้ค่อนข้างเยอะ คือเรา คิดว่าเหมือนดำนานะครับ แล้วเราขังน้ำลงไป มันจะย่อย คือมันจะเสียหายได้เยอะเลย แต่ถ้าเราปล่อยให้ดินแห้งนะครับ แล้วค่อยปล่อยน้ำลงไปให้เปียกแฉะๆ สลับไปมาแบบนี้ เดี๋ยวเขาจะแตกใหม่ขึ้นมาแบบนี้สวยเลยครับ เมื่อแตกขึ้นมาแล้วเราค่อยๆเพิ่มระดับน้ำ เขาก็จะเร่ง เหมือนกับว่าเขาจะยืดตัวของเขาเองนะครับ ถ้าต้นไหนไม่กาบใบไม่แห้งนะครับเนี่ยต้นแม่เดิมยังไม่แห้งต้นนี้เขาก็จะแทงขึ้นมาแบบนี้ แต่ถ้ามัน ต้นแม่เดิมไม่ค่อยแห้งเนี่ยส่วนใหญ่ หน่ออ่อนด้านล่างก็จะไม่ค่อยแตกนะครับ เหมือนกับว่าเขาพลังงานส่วนที่มีอยู่มาเลี้ยงต้นเดิมนะครับ มาดันต้นเดิมขึ้นมา แต่ถ้าต้นไหนมันทิ้งนะครับ มันจะแตกหน่อใหม่แบบนี้จะค่อนข้างสวยกว่านะครับ ได้จำนวนต้น ที่ดีกว่าด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ สามารถโทรติดต่อสอบถามได้เลยที่เบอร์โทร 091-051-5839 เพื่อนๆสามารถแอดไลน์ได้นะครับ โดยนำเบอร์โทรไปค้นหาในช่องเพิ่มเพื่อน โดยใช้เบอร์โทรจะเจอชื่อสวนธนภัทรสกลนคร สำหรับ2ต้นนี้นะครับให้ดูเป็นตัวอย่าง ยังไม่ตายนะครับ บอกได้เลยว่ายังไม่ตาย ในกระบะนี้ทั้งหมด นะครับ ผมมั่นใจว่าไม่ตาย เพราะว่าให้เพื่อนๆดูบริเวณโคนเขานะครับ ถ้ายังมีสีเขียว นะครับ เดี๋ยวเขาจะแทงหน่อขึ้นมาใหม่ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเขาก็แทงขึ้นมา แต่ถ้ามันอยู่ในลักษณะนี้แล้วเพื่อนๆใส่น้ำเยอะ ตายหมดเลยนะครับ เขาจะตายแน่นอน ครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็อย่าลืมแอดไลน์นะครับหรือโทรมาติดต่อสอบถามข้อมูลได้นะครับ อยากได้ต้นพันธุ์ไปปลูกก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ระยะนี้จะมีติดต่อสอบถามเข้ามาค่อนข้างมากนะครับ โดยเฉพาะพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่จังหวัดภูเก็ตกับจังหวัดพังงา เดี๋ยววันจันทร์นี้ก็จะมีส่งหลายชุดนะครับ ต้นพันธุ์ยังพอมีแบ่งนะครับสำหรับท่านที่สนใจ ครับผมขอบคุณครับ